สวัสดีครับ วันนี้เอดีคาร์บก็พามาเยี่ยมชมแปลงข้าวโพดของลูกค้านะครับตำบลห้วยใหญ่นะครับ เดี๋ยวเรามาชมกันว่าเป็นพันธุ์อะไรนะครับ ก็ถือว่าเป็นพันธุ์ที่ได้รับการตอบรับที่ดีนะครับสำหรับใครที่เก็บเกี่ยวไวนะครับ เกี่ยวสดประมาณ 100 วันนะครับ 105 วันนะครับได้ผลผลิตที่ดีแน่นอนนะครับสำหรับสายพันธุ์นี้ตืดดีคาร์บ 7212C ครับนะครับ เดี๋ยวเอจะพามาดูนะครับ อันนี้ต้องขออนุญาตนะครับเจ้าของแปลงนะครับ ช่างทุยนะครับ ช่างทุยนะครับ อยู่บ้านบุงกกเลียงนะครับตำบลห้วยใหญ่อำเภอเมือง จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับอันนี้เราจะพามาเยี่ยมชมนะครับ เป็นแปลงรุ่นแรกนะครับที่ปลูกกันนะครับออกดอกหัวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แปลงนี้ก็ถือว่าสวยงามกันทีเดียวนะครับ ในพื้นที่นะครับประมาณ 40 ไร่นะครับ ออกดอกหัวสวยงามมากนะครับใครที่นะครับสนใจนะครับ ในช่วงข้าวโพดหลังนาในรุ่นที่จะถึงนะครับ เอาข้าวออกแล้วมีน้ำน้อยนะครับ อยากเก็บเกี่ยวไวๆเพื่อทำข้าวโพดในนาสักสองรอบนะครับ แนะนำสายพันธุ์นี้ได้เลยดีคาร์บ 7212C นะครับ นับตั้งแต่วันงอกนะครับ นับไปเลย 100 วัน เอารถเกี่ยวลงเกี่ยวได้เลย เม็ดไม่แตกแน่นอนนะครับอันนี้สำหรับแปลงนะครับดีคาร์บ 7212อ่ะเดี๋ยวเรามาดูฟอร์มฝักของดีคาร์บ 7212เนาะว่าเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเอให้ดูฟอร์มฝักนะครับสังเกตกันได้นะครับ ฝักของดีคาร์บ 7212 อันนี้ก็อายุประมาณ 40 วัน 45 วันนะครับ ประมาณ 45 วันนะครับ ผสมเกสร 45 วันถึง 50 วันเนาะผสมเกสรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เพราะสายพันธุ์นี้เอต้องแนะนำนิดนึงเนาะเป็นพันธุ์ที่เก็บเกี่ยวไวอายุสั้นเนาะต้องใส่ปุ๋ยในช่วง 20 วันนะครับ 20ถึง25 วันเนาะสายพันธุ์นี้แนะนำกันเลยนะครับ ให้ใส่ปุ๋ยในรอบที่ 2 ไวขึ้นมาหน่อยนึงนะครับสำหรับดีคาร์บ 7212 นะครับดูครับลักษณะฝักนะครับ ฝักเสมอเลยนะครับ อันนี้นะครับสังเกตดูได้นะครับ ระดับฝักจะเสมอกันเป๊ะนะครับ ตรงไหนห่างนะครับ อาจจะมีฝักที่สองออกมาให้นะครับ ฝักที่สองอยู่คนละข้อป้องกันนะครับ ได้ฝักแน่นอนไม่มีปัญหานะครับ ต้องบอกอย่างนี้เพราะว่าบางสายพันธุ์เนาะขี่ข้างหลังอาจจะไม่ได้ฝักเนาะแต่อันนี้อยู่คนละข้อป้องกันนะครับมีฝักให้กันแน่นอนนะครับสำหรับดีคาล์บ 7212 นะครับส่วนระบบรากนะครับ ก็ถือว่าเป็นสายพันธุ์ที่ระบบรากดีเช่นเดียวกันเนาะระบบรากเยอะนะครับ ระบบรากเยอะนะครับ เป็นสายพันธุ์หนึ่งที่เราแนะนำทั้งในที่ไร่และข้าวโพดในช่วงหน้าแล้งเนาะหรือใครที่มีระบบน้ำนะครับระบบน้ำหยดหรือน้ำพุ่งเนาะในที่ไร่ก็ได้นะครับ สามารถปลูกกันได้นะครับ ในตัวสายพันธุ์ 7212นะครับ อันนี้เราพามาดูด้านในเนาะด้านในแปลงนะครับ ในซอยเนาะเป็นในซอยของดีคาล์บ 7212 4นะครับ มาดูลักษณะฝักกันอีกทีหนึ่งในด้านในนะครับ แต่เอต้องบอกกันก่อนว่าแปลงนี้นะครับ รู้สึกว่าจะมีเจอปัญหาแล้งกันช่วงหนึ่งนะครับ ดูครับลักษณะดินแตกอยู่ครับนะครับ ฝนเพิ่งโปรยปลายมาให้นิดหน่อยเนาะนะครับ อย่างว่าปีนี้นะครับ ในเขตเพชรบูรณ์อาจจะตกไม่ทั่วถึงกันเท่าไหร่นะครับ แต่ดีคาล์บ 7212 ก็ยังให้ฝักที่สม่ำเสมอนะครับ ดูกันนะครับนี่ครับเป็นลักษณะฝักของดีคาล์บ 72124นะครับ สม่ำเสมอกันทีเดียวนะครับ บางคนบอกว่า โอ้ยทำไมแอ้มันน้อยเนาะพันธุ์ตัวนี้นะครับ เหมือนรถดีเซลครับ มันจะเห็นตอนกาบเริ่มเหลืองเนาะฝักใหญ่ตอนกาบเริ่มเหลืองนะครับ ให้บำรุงไปเรื่อยๆนะครับบำรุงไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้น้ำหรือว่าให้ปุ๋ยกันให้ถึงนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ปลูกในช่วงหน้าแล้งนะครับ มีระบบน้ำดีนะครับ แต่อันนี้นะครับเป็นบนที่ไร่เนาะไม่สามารถให้ระบบน้ำได้ ต้องพึ่งฟ้าฝนอย่างเดียวนะครับ แต่เอมองว่าแปลงนี้นะครับผลผลิตเกวียนกว่าแน่นอนนะครับเพราะปีที่ผ่านมาเจอแล้งก็ยังได้เกือบ2 ตันนะครับนะครับ ในตัวดีคาล์บ 7212 ฝักสม่ำเสมอกันมากนะครับดูครับ ลักษณะฝักของมันนะครับ ตัวนี้ ไม่ผิดหวังกันแน่นอนสำหรับชาวไร่ข้าวโพดเนาะเพราะว่า ต้องบอกกันก่อนว่าเราก็ต้องแนะนำพันธุ์ที่ดีให้กับลูกค้าเนาะเพราะว่าถ้าลูกค้าใช้พันธุ์ไม่ดีแล้วนะครับ แล้วบริษัทจะขายอะไรให้กับลูกค้าเนาะอ่ะเข้าไปมุ่นดูข้างในกัน ไป ลุยครับข้างในก็นะครับฝักสม่ำเสมอเช่นเดียวกัน ดูครับนะครับ ไม่ใช่ใหญ่เฉพาะข้างนอกนะครับ ข้างในก็ใหญ่เช่นเดียวกันนะครับ ฝักละลานตาเลยนะครับ สังเกตดูนะครับ ดูดูดูครับผมจะพามุ่นเข้าไปดูนะครับโอ้ใบอาจจะบังฝักหน่อยนะครับโอ้โหดูครับ นี่ครับ บอกเลยเลยครับ สุดยอดนะครับดีคาล์บ 7212นะครับครับให้ดูกันเห็นเห็นเนาะเพราะว่าเราโกหกกันไม่ได้ ใครที่ทำข้าวโพดนะครับ รู้กันอยู่แล้วนะครับ ไม่ต้องพูดกันมากนะครับที่แปลงนี้ดูแล้วฉีดยาได้เป็นอย่างดีเนาะลักษณะใบนะครับค่อนข้างที่จะหนอนกัดน้อยนะครับ แต่สังเกตดูครับ อันนี้ต้นพับนะครับ ต้นพับเพราะอะไรครับหนอนกัดนะครับหนอนกัดลำต้นครับนะครับหนอนกัดยอดนะครับ นี่ครับทำให้ยอดขาดนะครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะว่าเดี๋ยวเกสรตัวผู้จากต้นอื่นนะครับ มันก็ปลิวมาโดนไหมของต้นที่หักได้นะครับ ไม่มีปัญหานะครับตรงนี้นะครับ เพราะว่าในที่ไร่นะครับ เราไม่ต้องห่วงกันอยู่แล้ว เพราะว่ามันจะฟุ้งปลิวหากันได้หมดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับสำหรับดีคาล์บ 7212 นะครับ หรือใครมีข้อซักถามนะครับ ก็สามารถสอบถามมาได้นะครับ ใน Messenger หรือว่าในข้อความเนาะนะครับ สามารถสอบถามกันได้เลยนะครับฝากไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับผม